สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวก็สิมาอัปเดตต้นมะฮุ่งหรือว่าต้นมะละกอเนาะพี่น้องที่สาวบัวปลูกผ่านไปเมื่ออ่าอาทิตย์ก่อนๆเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวบัวก็สิมาอัปเดตอ่าให้พี่น้องเบิ่งเลยว่าอ่าหลังจากที่เราปลูกผ่านมาแล้วมันสิสภาพมันสิเป็นแบบใดเนาะจังใดก็เดี๋ยวจังอ่าตามสาวบัวมาเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะอันนี้ล่าสุดเลยเนาะพี่น้องต้นมะละกอที่เฮาปลูกเอาไว้ก็ อ่าต้นใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าพี่น้องผู้ใดที่ได้เบิ่งตอนที่สาวบัวปลูกแรกๆก็สิเห็นเนาะว่าตอนสาวบัวปลูกแรกๆมันต้นประมาณส่ำใดเนาะแต่ว่าผ่านมาก็สิประมาณอาทิตย์กว่าหรือสองอาทิตย์เนาะโดยประมาณเนาะสาวบัวก็จื้อบ่ได้เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ อ่าต้นได้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ในรอบก่อนที่สาวบัวมาปลูกให้เบิ่งก็สิมีสามแบบเนาะพี่น้องอ่ามีมีแบบที่หนึ่งก็คือให้ลูกเตี้ยเนาะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นลูกเตี้ยต้นเตี้ยเนาะพี่น้องอันนี้คือแบบให้ต้นเตี้ยเนาะ อันนี้คือรูปแบบให้ต้นมันเตี้ยเนาะอ่าส่วนว่าอันที่สองก็คือให้ลูกดก เนาะอ่าลูกดกก็สิเป็นตัวนี้ แล้วก็แบบที่สามนี่ก็คือเป็นแบบพื้นบ้านทั่วไปเลยเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็มีความแตกต่างกันเนาะพี่น้องก็มีความแตกต่างกันอยู่ อ่าวิธีการที่เราปลูกแบบทั่วๆไปแบบพื้นบ้านนี่สิสิใหญ่กว่าหมู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะสิใหญ่กว่าหมู่แต่ว่าส่วนอ่า อ่าอีกสองแบบนี่สิบ่บ่ปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะว่าเวลาเขาเกิดดอกออกผลเขาสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเป็นการอัปเดตล่าสุดเนาะแล้วก็สาวบัวก็อ่าขอขอบมกขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องที่อ่าซอยสนับสนุนซอยเป็นแรงกำลังใจให้กับสาวบัวซอยผลักดันสาวบัวเนาะล่าสุดสาวบัวก็อ่ามื้อคืนนี้เนาะสำหรับมื้อคืนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆเบิดสุผู้สู่คนเด้อที่ซอยเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะสาวบัวก็บ่มีบ่มีหยังที่สิเว้าได้ดีกว่าคำว่าขอบพระคุณเนาะพี่น้องอ่าจั่งใดก็บ่ปะบ่ถิ่มเนาะพี่น้องเนาะบ่ปะบ่ถิ่มกันเด้อพี่น้องเนาะจั่งใดเฮาก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะพี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้สาวบัวหรือว่าสาวลาวบ่าวแถงอีกต่อไปในเด้อพี่น้องเนาะขอขอฝากไว้นำสำหรับช่องสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่นเนาะฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากกดติดตามให้นำในเด้อพี่น้องเนาะขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณหลายๆ